กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจครับคอลัมนิสต์ของเราคือเอ๋นิ้วกลมและพี่เต้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือเอ๋เนี่ยมีเรื่องแบบสาระเยอะบอกว่าวันนี้ผมจะพยายามลดเนื้อหาลง
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเกินเวลา
ใช่ครับ
คุณ
ทำไม
เกรงใจพี่ดูครับ
พูดแบบว่าไม่คุณไม่เกรงใจเลย
ใช่ ทำไมเวลาเอ๋พูดอย่างนี้แล้วเหมือนผมโดนด่ายังไงไม่รู้
พี่เต้อะ
<laughs> วันนี้จะมาพูดเรื่องนั้นเลยครับ ก็คือเรื่องความน้อย
ฮะ
อื
อ๋อ
อ่าผมเริ่มสำนึกว่าการที่เรายัดอะไรแน่นๆเกินไป
ม
จริงๆมันไม่ได้แปลว่าดี
อืม อืม
เออ
อืมแล้วผมมารู้สึกเรื่องนี้อย่างชัดเจนเนี่ยครับในช่วงโควิด
อืม
จากที่เราเคยรู้สึกว่าเออชีวิตเรามันแน่นๆ มันก็ว่างขึ้นใช่ไหมครับอ่าอย่างงานก็ไม่ต้องออกไปทำอะไรแบบนี้
อืม
อืม
แรกๆมันก็จะรู้สึกว่ามันโหวงๆทีนี้เนี่ยไอในช่วงว่างๆผมก็เลยคิดว่ามาทำบ้านให้ว่างบ้างดีกว่า
โอ้โห
<laughs> ก็เลยเอ่อเริ่มจากการจัดบ้านก่อนครับพี่ดูก็จากที่มันรกๆอยู่เนี่ยเราก็เคลียร์เอาอะไรที่ไม่ใช้ออกไป
ครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ
ครับ
คุณอยากให้บ้านคุณโล่งคุณก็แค่เอามันออกไป
ใช่ครับ
อืม
แต่จริงๆมันยากนะครับ
แต่ต้องลองทำดู
คุณทำยังไงมันแก้แก้สิ่ง
เพราะ ผมก็ใช้ความเด็ดเดี่ยวนิดนึงฮะก็คือว่าเอ้ยแต่พอเราเห็นว่าเราจัดหลายรอบแล้วเนี่ยครับแล้วมันยังอยู่อ่ะ
อืม
อืม
นั่นแปลว่าอีกรอบมันต้องยังอยู่แน่เลยโดยที่เราไม่ได้ใช้มันซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าครับมันมีทั้งหนังสือที่เราไม่ได้อ่าน
อืม
อืม
มีทั้งข้าวของที่เราไม่ได้ใช้ครับ
หนังสือคุณทิ้งได้ยังไงอะ
อ๋อไม่ทิ้งครับพี่เต้เราก็ผมคิดว่า
อ๋อนั่นไง
บริจาคบริจาค
หนังสือเนี่ยมันมีช่วงวัยของมัน
บริจาค
อ่า
อาจจะมีบางเล่มที่เราชอบอ่านมันมากๆตอนเราอายุยี่สิบกว่าแต่เรายังเก็บมันไว้อยู่เลยครับสิบกว่าปีละ
อืม อืม ใช่ อา
เราก็เรียกน้องมา
เดี๋ยว
น้องๆที่รู้จักกัน
ลืมไปเนี่ยตัวเก็บเลยนะ
ใช่
<laughs> นี่เก็บเยอะมากผมว่า
แผ่นเสียงแผ่นเสียงเขาไปยังไปเก็บ
ใช่
ใช่ใช่
ตามเก็บให้คนอื่นด้วยอ่ะ
ใช
ใช่ครั่บอาจจะมีเทปมีอะไรอีกเยอะเลยพี่เต้เนี่ย
เออ
คืออย่างหนังสืออะ
ฮะ
ต่อ ต่อให้มันผ่านช่วงวัยที่เราจะ เอ่อ สนุกกับหนังสือเล่มนั้นแล้ว แต่เรายังมีลูกมีหลานอีกนะ
อ่า
คุณไม่อยากให้
คุณรู้ได้ไงลูกหลานจะจากอ่านนั้น
ผมมีแต่แมวครับพี่เต้
อ๋อ คุณไม่มีนี่
<laughs>
คือตอนแรกผมก็ คือ เออ ก็ ก็ ก็คิดแทนลูกไม่ได้พี่ยอมรับครับ
<laughs>
<laughs> แต่ผมเชื่อเรื่องที่ว่าเราสร้างสภาพแวดล้อมให้ลูกรักการอ่านได้ไงครับเพราะผมโตมาท่ามกลางหนังสือของ
อ่าจริง
อ๋
คุณพ่อนะฮะแล้ว
ๆครับ
อ
มันทำให้ผมเลือกอ่านหนังสือที่มันโตเกินวัยอะครับ
อ่าอ่า
อืมอืมอืม
แล้วมันก็เลยทำให้ ทำให้ผมฉลาดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
โอ้โห นึกว่าเลยทำให้ผมดูแก่กว่าวัยจนทุกวันนี้
ต้องยอมต้องยอม
<laughs> ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่น่าคิดก็คือชีวิตเราอ่ะมีสิ่งของที่เราเลือกเข้าบ้านกับมีสิ่งของที่คนอื่นยื่นให้เรา แล้วมันก็มาอยู่ในบ้านเราอะครับ
มี
อันนี้จริงอันนี้จริง
ข้าวของของขวัญต่างๆนานาเนี่ยมักจะตุ๊กตงตุ๊กตาของชำร่วยอะไรเงี้ย
อันนี้จริง
อืม
จริงๆมันเยอะมากเลยนะครับ
ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกบ้านมีถุงผ้าอยู่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ใบครับ
ใช่ครับใช่ผมได้เรียนรู้ว่าเออพอมันมีน้อยลงเนี่ยเราใช้มันซ้ำๆอะครับ บางคนบอกว่าถ้าเราใช้อะไรซ้ำๆเราจะผูกพันกับมัน เรารู้สึกว่าเออเนี่ย
อืมอืม อืม
ถ้าเคยมีแก้วกาแฟที่แบบเช้ามาก็ต้องหยิบใบนี้เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันคุ้นเคยอะครับแล้วความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีทีเนี้ยมันดียังไงมันดีตรงที่ว่ามันคล้ายๆแฟนครับ
อืม
คือพอเวลาผูกพันปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่า
อื้อฮือ ครับ
ก็ไม่ต้องไปมี
ไม่ต้องมีแฟนหลายคน
เออไม่ต้องมีเยอะอะ
อ๋อเดี๋ยวนะฮะ อันนี้ผมแย้งฮะ
<laughs>
คือผมไม่ได้แย้งเรื่องแฟนเรา
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
อ๋อครับ
เราต้องมีคนเดียวอยู่แล้ว
เรื่องเกี่ยวกับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีการมีช่องระบายออกบ้างด้วยการมีถ้วยกาแฟหลายใบ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นมันจะอึดอัดเกินไปครับพี่
อ๋อเดี๋ยวทุกอย่างมันมีอันเดียวหมด
เดี๋ยว คือคือแฟนเราเลือกคนอื่นไม่ได้ไง แต่ถ้วยกาแฟเรายังเลือกได้อยู่ มันเป็นช่องว่างให้ระบายความความช่างเลือกของเราบ้าง
อ่า
เพราะว่ากับแฟนนี่เราไม่สามารถเลือกคนอื่นได้ครับ
เดี๋ยวแต่คุณไม่ ต้องอึดอัดสิถึงต้องระบายใช่ไหมเหมือนเหมือนความดันมันเพิ่มต้องต้อง release ด้วยแปลว่ามันต้องมีความดันก่อน
ครับ
ถึงต้องระบายความดัน
คำถามนี่คือคำถามที่หวังดีไหมครับ
นี่ครับ ครับ
หวังดี
ผมรู้สึกเหมือนกำลังจะโดนลากไป <laughs> ตบยังไงไม่ทราบ เราข้ามเรื่องนี้ไปกันแล้วกัน ผมผมจะใช้ถ้วยกาแฟใบเดียวแล้วครับ
ใช้หลายใบก็ได้ครับพี่เต้
อ๋อเหรอครับ โอเคครับ
นั่นแหละครับก็เลยเอ่อผมว่าอย่างแรกมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆข้าวข้าวของเราเยอะเกินไป
อืม
ทีนี้พอมันเยอะเกินไปมันส่งผลอะไรต่อความคิดถัดไปก็คือว่า
อืม ครับ
มันทำให้รู้สึกว่าพอจะซื้อของชิ้นใหม่ครับมันคิดเยอะขึ้นเรามีน้อยเนี่ยมันจะใช้ซ้ำที่พอทีนี้พอใช้ซ้ำเนี่ยมันอาจจะเก่า วันนั้นนั่งฟังพี่โจนจันไดพูดในวงสนทนาวงหนึ่งนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ยกมือถาม
อืม อืม
พี่โจเนี่ยว่าบอกว่าเนี่ย ผมสงสัยมากเลยว่า มันจะมีคนแค่บางคนในโลกใบนี้ที่ใส่เสื้อเก่ามอมอซอซอแล้วเท่
อืม อืม
พี่โจนจันไดเนี่ยเป็นคนหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นอ่
อืม
ผมก็ถามว่าทำไมครับมีเคล็ดลับอะไร
า เออ
เขาก็บอกว่าเพราะผมไม่ได้สนใจว่าผมต้องหล่อ
อืม
ไม่ได้สนใจความงามที่มันอยู่บนตัวผม
อืม
แต่ผมสนใจความงามที่อยู่นอกตัวผม
อืม
การที่เราเนี่ยใส่เสื้อเดิมซ้ำๆโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเสื้อใหม่เยอะๆเนี่ยมันลดการใช้ทรัพยากรในโลกใบนี้
โห
ในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยมัน
<laughs>
มันจะอาจจะทำให้เกิดการว่างงาน
ไม่ขับเคลื่อนไม่ขับเคลื่อน
เออมันไม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะฮะเออ
เป็นไปได้ครับแต่ผมว่าเนี่ยมันโหพี่เต้พูดอย่างนี้นี่จะคุยกันยาวแล้ว
<laughs> ก็คือมันต้องมี
แต่ก็
balance ของมันไหม ความพอดี
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้แต่ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าพี่เต้พูดถึง balance เนี่ยผมว่าโลกมันเอียงเทไปในเรื่องของการที่เราบริโภค
ครับ บริโภค
บริโภคนิยม
เยอะเกินไป
อืมมันเยอะเกินไปอยู่แล้ว
แล้วก็ถ้าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่เอียงตาชั่งกลับมา
อืม อืมอืม
ด้วยการที่เราบริโภคน้อยลงหน่อย
โอเค
ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดบริโภคถูกไหมครับเราก็เลือกในสิ่งที่จำเป็นจริงๆผมก็คิดว่าเออมันก็ทำให้
ถูกถูก อืม
ช่วยในเรื่องปัญหาที่มันใหญ่มากของโลกตอนนี้ก็คือปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเลยไม่น้อยลงเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะมีแต่ปัญหาที่มากขึ้น
ก็จริงครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ค้นพบในช่วงโควิดก็คือการน้อยลงเหมือนกันคือ กินน้อยลง
อืม
<laughs>
ทำไมมันเกี่ยวด้วยอะครับ
เอ่อจริงๆมันมันเกิดขึ้นเพราะว่าพอมันอยู่บ้านเยอะๆครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือสั่งข้าวมากินใช่ไหมครับอีกอย่างนึงก็คือพยายามทำอาหารกินเอง
ครับ อ๋อ
ทีเนี้ยพอทั้งสั่งแล้วก็กินเนี่ยมันเกิดความเบื่อ
อา
แต่ก็แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่ามันไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนเดิมก็คือว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าทบทวนตัวเองว่า เอองั้นก็ไม่ควรใส่เข้าไปเยอะ พอเรากิน <laughs> มันน้อยลงจริงๆอ่ะมันนำมาซึ่งหลายๆอย่างที่มันดีขึ้นนะฮะก็คือเราก็ไม่ต้องไปเอามันออกเยอะ ไม่ต้องไปวิ่งให้มันเยอะมาก วิ่งเท่าที่เราแบบ happy แบบนั้นเนี่ย
ผมชอบกลับไปอันแรกที่เขาเริ่มต้นประเด็นเลย
ครับ
อืม
ถ้าคุณคิดว่าความว่างเป็นเป็นสาระประโยชน์อย่างหนึ่งเท่ากับความมี
อืม
การที่คุณเอาออก ถ้าใช้คำแบบตัวเลขก็คือการลบคุณจะเสียมันไป
อืม
แต่ผมกำลังจะบอกว่าทุกสิ่งที่ที่ที่คุณทำที่เอ๋ทำหรือหรือหลาย ๆ คนจะทำคุณจะได้บางอย่างกลับมา ผมคิดถึงบ้านผมเลยนะตอนเขาเล่า
อืม
ครับ
เมื่อผมเอาของชิ้นนี้ที่เป็นมันควรเป็นโซฟาที่ไว้นั่ง แต่ผมก็วางทั้งหนังสือและกระเป๋า อะไรก็ไม่รู้จนมันนั่งได้แค่โซฟาสามคนนั่งได้คนเดียว
ครับ ครับ ครับ
เพราะเพราะกองไว้อย่างนี้
เหมือนบ้านผมเลยครับ
เมื่อคุณเอามันออกไป คุณได้โซฟานั่งสามคนกลับมา
จริงครับ
อืมถ้าเป็นคอนโดมาริเอะเนี่ยเขาจะบอกว่านอกจากการที่เราจะได้แบบที่พี่ดูบอกก็คือได้ห้องกลับคืนมาเนี่ยเราจะได้ชีวิตที่เราชอบกลับคืนมาด้วยฮะเพราะ
ครับ
อืม
ว่าการที่เราทิ้งออกไปเนี่ย
เมื่อตอนเรามีบ้านหลังนี้ครั้งแรก
อืมอืม
มันคือการทิ้งในสิ่งที่
จริงด้วย
จริงๆแล้วมันมาปนกับไอสิ่งที่เราชอบจนกระทั่งห้องที่เราเคยชอบอ่ะมันกลายเป็นส่วนผสมเละๆเทะๆอ่ะ
อืม ใช่
ของทั้งสิ่งที่ชอบก็ไม่ชอบคนนู้นให้มาคนนี้เลือกมาแต่ถ้าเราเอามันออกไปแล้วมันก็จะเป็นห้องที่แบบเออเนี่ยแหละ
จริงด้วย
ทั้งหมดเนี้ยหยิบใช้ได้หมด
จริงด้วย นี่ผมจะนึกถึงแบบนี้เลยครับ
อ่ะ
แล้วผมเชื่อว่าถ้าให้คุณผู้ชมช่วย ช่วยกันนึกออกก็จะดีนะฮะ เวลาเราจะไปซื้อบ้านซื้อคอนโดอะฮะ วันที่เราเดินไปดูห้องตัวอย่างอะ มันไม่รกครับ นั่น
นั่นไง
นั่นคือสิ่งที่เราชอบ
ถ้ามันกองของแบบนั้นคุณจะไม่
อืม
ใช่
ถือ
เราตัดสินใจซื้อ เราตัดสินใจผ่อนตลอดชีวิตก็เพราะเราชอบสิ่งนั้น
อ่า
แล้วพอคุณได้มันมาแล้วคุณก็ทำมันเละเลย
ครับ
ในในทางพระไม่ถือว่าคุณทำนะครับ
ครับ อ๋อเหรอครับ
มันมาเองแต่คุณไม่มีสติพอที่จะกำจัดมันออก
อืม
อื
มันมาคุณมีสติพอที่จะตัดผมเมื่อมันยาวเกินไป
ม อืม
จริงด้วย
คุณมีสติพอที่จะต้องถูขี้ไคลออกเมื่อมันมากเกินไปแต่คุณไม่ได้ทำกับมัน
ครับ ครับ
ยิ่งรุงรังและข้อสุดท้ายเลยครับ
ครับ
มันไม่จากคุณเพราะคุณไม่ให้มันไป
อืม
คุณก็ต้องจากมัน
อืม <laughs> โอ้โห โอ้โหนี่หลวงพ่อดูมาเองนะ
ครับ จะพยายาม
ไม่ใช่เรื่องเศร้าครับมันเป็นเรื่องชีวิตจริงมันเป็นเช่นนั้น
โอ้ไม่เศร้าฮะ
ครับ
เครียดฮะ การ การ การจะทิ้งของนี่ไม่ ไม่ง่ายแล้ว การนั่งเลือกฮะว่า
ไม่ได้ให้ทิ้ง
อ๋อฮะ
จัดการให้มัน
จัดการให้อยู่นะ
มีที่อยู่
โอเคครับ
ใช่ไหมคุณก็สร้างห้องเก็บของสักที่หนึ่ง
โอ
มีวิธีบริหารจัดการให้ขึ้นทางดิ่งได้ได้
้ อ๋อ
อ่า
ได้ได้มันเดี๋ยวนี้มันทำได้อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ทำไงก็อยู่ไปแบบนี้อะไรเงี้ย
จริงจริงจริง
ผมแถมอีกเรื่องหนึ่งครับพี่ดู
อ่ะ
คือเขาบอกว่าเอ่อเวลาที่เนี่ยเราอยู่ในวงสนทนาอย่างเงี้ยหรือว่าเรามีโซเชียลมีเดียอยู่ในมือเนี่ยจริงๆแล้วเรามักจะถมมัน
ครับ
ให้มันเต็มเสมอ
อืม
เช่นสมมติว่าเราถือแล้วเดี๋ยวเราทวีตอะไรดี
อืม
เดี๋ยวเราจะโพสต์ status
อืมอืมอืม
อืมเฮ้ยสิบสามนาทีแล้วเรายังมีอีกเรื่องนึงว่ะ
อะไรดี หรือกระทั่ง จริงๆก็ว่าจะจบแล้วล่ะ
นี่ขนาดน้อยนะ
นี่ขนาดน้อยนะเออ
<laughs> นี่ขนาดน้อยนะ
นี่ขนาดน้อยนะ
<laughs> นั่นแหละก็คือว่า
นะ ยังอีกคุณยังอีกยังอีก เอาเอาให้
อ่ะเชิญเชิญ
เชิญ
<laughs> หรือว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันเออจริงผมว่าพูดไปเนี่ยเหมือนย้ำตัวเอง <laughs> ถ้าปล่อยให้มันว่างอ่ะ
อะไร
เห็นไหม เห็นไหม คือเนี่ย
สิ่งที่คุณทำอ่ะมันคือการตรงข้าม
คืออันนี้คือการสร้าง balance ในเมื่อเขาทิ้งของในบ้านไปเยอะเขาก็เลยขอมาถมตรงนี้หน่อยนึง
อ่ะพี่ดูสรุปเลยว่ะ
หมดแล้ว หมดแล้วเราจะมีเวลาว่างห้าวิให้ท่านได้ได้ลารายการขอบคุณเอ๋นิ้วกลมครับขอบคุณป๋าเต้ครับขอบคุณครั
ครับ
บ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมสวัสดีครับ มีทักษะอะไรบ้างที่ฝึกแล้ว ชีวิตจะง่ายขึ้น
อืมโหถ้าถามตอนนี้เลยเนี่ยผมว่าทักษะการนอนครับ
<laughs> มันต้องฝึกด้วยเหรอ
ชอบชอบ ชอบ
การนอนมันต้องฝึกด้วยเหรอ
โอ้ผมว่าต้องฝึกนะครับพี่เต้
ผมมีคำหนึ่งนะ
ฮะ
นอนชนะทุกสิ่ง
ถ้ามันมีปัญหาอะไรที่เราคิดไม่ออก
เออ
ถ้าเรานอนคืนนั้นได้เนี่ยวันรุ่งขึ้นเราจะคิดได้ดีขึ้นน่ะ
ทำไมผมไม่เจอเอ๋แต่ตอนที่ผมเด็กๆผมพยายามอธิบายเรื่องนี้กับคุณแม่และคุณครูผม ว่าการนอนมันสำคัญมากผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านว่า อย่ารบกวนบุตรหลานท่านเวลาที่บุตรหลานท่านต้องการนอน
ครับ
ซึ่งมักจะเป็นตอนเช้าที่จะต้องตื่นไปโรงเรียน
มักจะเป็นเวลาที่ไม่ควรนอน <laughs>
เช่นในห้องเรียน